เจ้าหน้าที่ได้นำศพนายประสิทธิ์ คุ้มหมู่ หัวหน้าชุดลาดตระเวนป่าไม้ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว ทุ่งกะมัง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ออกจากจุดเกิดเหตุ เพื่อนำกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านพัก หลังปะทะกับกลุ่มพรานป่าที่เข้ามาลักลอบตัดไม้กฤษณา หรือไม้หอมในพื้นที่อุทยานเมื่อวานนี้ นายมีเดช พงษ์จันทรเสถียร หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวเปิดเผยว่า ด้านการช่วยเหลือครอบครัวในเบื้องต้น ทางกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้อนุมัติเงินช่วยเหลือครอบครัวจำนวน หนึ่งแสน บาท และปูนบำเหน็จ สนับสนุนช่วยเหลือครอบครัวเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตามสมควรต่อไป ส่วนกลุ่มพรานป่าเจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นาย ออกติดตามกลุ่มคนร้ายอย่างใกล้ชิดแล้ว ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สาม คน พร้อมอาวุธปืนครบมือ โดยเจ้าหน้าที่ทราบตัวคนร้ายแล้ว หลังพบซิมโทรศัพท์ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ คาดว่าน่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วๆนี้